วันที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุมัทนา กลางคาร คณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นประธานเปิดโครงการบูรณาการวิชาการด้านโภชนศาสตร์และอาหารปลอดภัยสู่การวิจัย บริการวิชาการและทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม ณ โรงเรียนชุมชนบ้านมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม โดยผู้รับผิดชอบโครงการคือ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาโภชนศาสตร์ การกำหนดอาหารและอาหารปลอดภัย ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินโครงการในครั้งนี้คือ หนึ่ง เพื่อให้อาจารย์และนิสิตสามารถบูรณาการการเรียนการสอนไปสู่การวิจัย บริการวิชาการ และทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม สอง เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนของนิสิตให้ตรงตามหลักสูตรการเรียนการสอน ในโอกาสนี้ทางคณะสาธารณสุขศาสตร์ได้รับความอนุเคราะห์สถานที่ในการดำเนินโครงการจากผู้อำนวยการ คณะครู และนักเรียน โรงเรียนชุมชนบ้านมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม และได้รับเกียรติจากนางเพชรีขามช่วง ตำแหน่งศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ และนายตันติกรคุณาพรหม ตำแหน่งศึกษานิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษา มหาสารคามเขตหนึ่ง ลงพื้นที่กำกับและติดตามการดำเนินโครงการในครั้งนี้อย่างใกล้ชิด กิจกรรมในโครงการในครั้งนี้ประกอบไปด้วย กิจกรรมการประเมินภาวะโภชนาการในเด็กนักเรียน และการนำเสนอเมนูอาหารกลางวัน และกิจกรรมปรับปรุงโรงอาหารของโรงเรียน ให้ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลของโรงอาหารในโรงเรียน ด้วยคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้เปิดหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาโภชนศาสตร์ การกำหนดอาหาร และอาหารปลอดภัย โดยมุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความรู้และความสามารถทางโภชนาการ การกำหนดอาหาร การจัดการความปลอดภัยในอาหาร เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บัณฑิต ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ได้แก่โรงพยาบาล อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิต และตรวจสอบคุณภาพอาหารนั้น และด้วยรายวิชาต่างๆในหลักสูตร สามารถนำมาบูรณาการการเรียนการสอน ไปสู่การวิจัย บริการวิชาการ และทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมได้ อาทิเช่น วิชาโภชนาการในวัยต่างๆ และบริบทชุมชน วิชาการประเมินภาวะโภชนาการ และความปลอดภัยอาหาร และสุขาภิบาลอาหารเป็นต้น ซึ่งเป็นวิชาที่สามารถบูรณาการองค์ความรู้ไปต่อยอดในการวิจัย บริการวิชาการสู่สังคม และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ในด้านโภชนศาสตร์ และความปลอดภัยในอาหาร สู่โรงเรียนในเขตพื้นที่ใกล้เคียงมหาวิทยาลัยมหาสารคามได้ ทั้งการจัดเมนูอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนที่เป็นไปตามพื้นถิ่น ตามบริบทวัฒนธรรมพื้นถิ่น เป็นไปตามหลักโภชนาการ และความต้องการสารอาหารของเด็กวัยเรียน การประเมินภาวะโภชนาการของนักเรียน และสุขาภิบาลของโรงอาหารภายในโรงเรียน และด้วยการประกันคุณภาพการศึกษาระดับหลักสูตร จึงต้องมีการจัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรี ที่มีการบูรณาการกับการวิจัย การบริการวิชาการสู่สังคม และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ดังนั้นเพื่อตอบตัวชี้วัดข้างต้นของการประกันคุณภาพการศึกษาระดับหลักสูตร รวมทั้งให้นิสิตได้ฝึกปฏิบัติจริง โดยการนำหลักการเรียนมาประยุกต์ใช้ในสถานการณ์จริง และในพื้นที่จริง หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาโภชนศาสตร์ การกำหนดอาหาร และความปลอดภัย ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง จึงได้จัดทำโครงการบูรณาการ วิชาด้านโภชนศาสตร์ และอาหารปลอดภัย สู่การวิจัย บริการวิชาการ และทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมขึ้น